สำหรับคลิปนี้ก็ ย้ายครับผม ตอนนี้ก็ย้ายบ่อครับ ย้ายทีมงานครับผม อ่า ไปกันที่ ไหนไม่รู้แต่ว่าทีมของญาติ ป๋าน้อยรู้จักที่ไปอยู่ครับเดี๋ยวเราก็ตามไปนะครับ ตามทีมของป๋าน้อยไปครับ วันนี้ก็ เคลียร์ทงเคลียร์ทางให้ตาไปแล้วครับ ทำทางออกไปเลย นะครับวันนี้ก็คงยังจะไม่ได้วิ่งนะครับ ย้ายบ่อกันอยู่ ก็เหลือไว้ที่นี่สี่ทีมครับ เหลือไว้สี่ทีม ไปแล้วครับทีมงานโทนหนึ่งเรา จานชูก็เอา คุณปู่ขึ้นเทรลเลอร์อยู่ พอดีเก็บของครับ เก็บของ อ่าขึ้นรถ ช่วยกันนะครับ เหงื่อแตกโซกเลย อู้ ทุกวันนี้ผมดำขนาดนี้เลยเหรอแขนผมนี่รู้เลยว่าดำมาก แต่ก่อนขาวจั๊วะเลยนะพี่น้อง <laughs> อ่ะนอนนัดเฮียบอก็ไปแล้วครับ ส่วนฝั่ง เจ้ามาร์คทูศูนย์สี่ก็ขึ้นรถไปเรียบร้อยแล้วครับ มาร์คทูร้อยขึ้นรถไปแล้ว ตอมหมอความก็ออกไปแล้วครับ ส่วนเครื่องครัวเครื่องอะไรก็อยู่บนรถ เจ้ายักษ์ครับอยู่บนเจ้ายักษ์ใหญ่นี่ กำลังออกเดินทางครับ ย้ายบ่อใหม่ แล้วก็ผมต้องไปเคลียร์ กับทีมของ ญาติป๋าน้อยก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยเจอกันบนรถนะครับระหว่างทางครับผม ไป อาจารย์ชูก็เอารถขึ้นเรียบร้อยครับ ไปกันเลย ร้อนมากเลยครับตอนนี้ ร้อนมากๆครับพี่น้อง อบอ้าวครับ ฝน ตกก็ตกแค่ปล่อยๆ ตกไม่แรงครับมันเลยร้อนอบอ้าว คืนนี้ไม่รู้ว่าจะรอดอีกหรือเปล่า ออกเดินทางได้ครับพี่น้อง ลืมอะไรกันไหม มีใครลืมอะไรกันไหม เสื้อผ้าหน้าแพร ร้อนร้อนร้อน ร้อนจริงๆ เหงื่อแตกโซกครับ ไปแล้วครับผมทีมงานโทรหนึ่งฮะ ก็ได้ออกจากพื้นที่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อย ครับป๋าหนวดมาแล้ว ไปเลยป๋า ครับต้องลงไปหาป๋าแกก่อนครับ อ่ะเดี๋ยวขอลงไป คุยกับป๋าหนวดก่อนนะพี่น้องนะ เดี๋ยวต้อง เอาละครับก็ ตกลงย้ายชัวร์ครับ แกบอกแล้วไปที่ เนินสูงครับไปถึงแยกวัดเนินสูงก็เลี้ยวขวาครับผม เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปเลย เดี๋ยวไปบ่อก่อนครับไปหน้างานก่อนเดี๋ยวผมค่อยจะ กลับมาทำรถนะ ค่อยจะกลับมาถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายครับ ฝั่งซานี่นี่เขาก็อยากย้ายนะครับเขาก็อยากย้ายเหมือนกัน เพราะว่าเขาบอกว่าฝั่งนี้นี่ วิ่ง วิ่งไกล ฝั่งนี้วิ่งไกล แล้วก็รถมันเยอะครับรถมันเยอะส่วนตรงนี้นี่ก็เป็นทีมงานเรา เอามาเทให้ครับต้อมหมอความมาเทให้ทำทางให้กับ เพื่อนร่วมงานได้ใช้ นะ ทำทางนึกว่าจะได้ใช้เองนะครับแต่ไม่ได้ใช้ นี่ก็จะเที่ยงแล้วครับ เที่ยงแล้ว โอ้ไปไวกันจัง ไม่เห็นแล้วไปถึงไหนกันแล้วนู่นถึงนู่นแล้วครับท้ายหมู่บ้านแล้วนู่นเห็นแต่รถอยู่ไกลๆ อ่ะ ตามทันแล้วพี่น้อง ครับ แล้วเราต้องระวังสายไฟ ให้จานชูด้วย ตามตูดเจ้ายักษ์ใหญ่ โอ้ ถึงสายไฟเลยอะเสาอากาศอะโอ้ เสามันคือยาวแท้ <laughs> นู่นนะเสาอากาศเจ้ายักษ์โดนสายไฟเลยอะสูงกว่าแมคโครอีกอะ ไปไปไป โอเคผ่านผ่าน อ่ะลอดสายไฟไปได้พอดีครับ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา โอ้ รถน้ำแข็งนี่โอ้ที่จอดมีก็ไม่จอดดิ ชอบจอดติด ปิดทางไว้อย่างเงี้ยครับรถน้ำแข็งคันนี้ เหมือนตอนเขาวิ่งมาเทดินเหมือนกัน เขาไม่ยอมจอดตรงนู้นเลยที่เขาซอฟดินไว้อะ จอดรถน่าเกลียดมากเลย โอ้ จอดรถแล้วก็ไม่มีใครอยู่บนรถเลย สงสัยผมต้องวิ่งกลับมาเอาสายชาร์จผมครับเนื่องจากว่า สายชาร์จผมนี่ เจ้าหน้าที่เขายืมไปใช้ครับ พนักงานทำถนนเขายืมของผมไปนะ แล้วเขายังไม่เอามาคืนเลยครับสายชาร์จของเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ iPhone นะสายชาร์จ iPhone เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฮะเพราะว่าเราให้ช่างเขาซื้อของมาไว้ให้แล้ว เดี๋ยวเขาจะว่าเรานะครับว่า สั่งซื้อของแล้วกลับไม่เอารถมาทำอะไรเงี้ย เดี๋ยวเอาของไปลงไว้ก่อนครับ เพราะว่าบนรถผมก็มีท่อไอเสีย เจ้าม้าขาว เดี๋ยวจะหลงจะลืมนะฮะ เดี๋ยวจะตักดินใส่มาเทช่วยเลย เอา ไปตามกันไปเลยครับ สามช่าใหญ่เลยครับเจ้ายักษ์ ใกล้ถึงยังเนี่ย พี่น้อง บ้าน โนนสูง นะบ้านโนนสูง อ่ะหลังจากวิ่งมาสักพักหนึ่งครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านอะไรเนี่ย บ้านอะไรเนาะโนนสูงไหม นะ นี่ใช่บ้านโนนสูงหรือเปล่านะครับ เราก็ไม่รู้กันกันไม่รู้เหมือนกันนะ เราเราเรามาดูรอดูป้ายกันนะ อ่ะ เห็นทางเข้าแล้วครับนู่น เห็นรถดำ จอดรอกันแล้ว นะครับ โอ้อันนี้มาไกลเว้ย รถไถอยู่นี่เหรอ ถึงแล้วครับทางเข้า โนนสูงโนนสูง โอ้ นกเกอร์นกเกอร์ เจ้านกเกอร์กลับมาจากขอนแก่นแล้ว ชื่อคนนะครับนกเกอร์ไม่ใช่ นี่เด้ โอ้ของหลาย
แม่งยังไงพี่
อ๋อเขาไม่ได้บอกบ่
ครับ
อ่ะ นี่ครับ ได้ข่าวว่ากลับบ้านบ่ขอนแก่นบ่
แม่งครับ
โอ้ยังได้ฝนตกอยู่บ่อยู่บ้านเฮา
ตกแห้งอยู่ครับ
ตกแห้งเยอะเนาะ
ครับ
โอ้ตกแห้งดี เห็นแต่พ่อใหญ่แล้วว่าลูกเกิดกลับบ้านนู่นนะ ขึ้นรถอยู่แยกละกานะบ่
แม่นครับ
ไอ้รถไอ้บุรีรัมย์ขอนแก่น ไอ้ไอ้ยังก็ ไอ้อุบลสุรินทร์ขอนแก่นนะบ่
แม่นครับ มันมันเลยโอ้
มันแล่นออกไปใส่เขาโคราชบ่หรือว่า แล่นเขาคอนไอ้เขา
ไปทางพุ่นเลยครับไปไปพวกมหาสารคามมาหมดครับ
โอ้เขาสารคามบ่นี่มันแล่นออกไปนี่ออกไปเขาพยัคฆ์
ครับ
เขาพยัคฆ์เขาสะ
แต่ว่ามันมันจอดทุกป้าย
เออ เสื้อสิฮอดดิ
โอ้ เที่ยงครึ่งหมดแล้วผม
ฮอดฮอดบ้านนะ
ไปแต่หกโมงครึ่ง
<laughs> ออกแต่หกโมงเช้าฮอดบ้านเที่ยงคืน
ว่ามันไปกรุงเทพ
โอ้แต่ว่ามันก็ยังไข่อยู่ดอกไอ้บ้านโกธามันทางบ้านนั่นมันก็อยู่รอเมืองเนาะ
ครับ
บ้านเจ้ามันอยู่รอเมืองมันก็สะดวก ผู้ใดมาหับแฟนบ่
ไปเลยครับ
ไอ้มาหับอยู่ในเมืองไหม
อ๋อบอกไอ้ผมนั่งแท็กซี่ครับ
นั่งแท็กซี่เข้าบ้านเลย
ครับ
โอ้สะดวกสบายเนาะขอนแก่นเฮาซุมื้อนี้
แล้วก็ไปต่อแล้วก็ขี่รถส่วนตัวไปบ้านเมียต่อกระนวนมา
โอ้ไปกันนวลพุ่นบ่อยู่นี่
ครับตีรถจากกระนวนมาตีรถมาอีนี่อีก
เด้ โอ้พุ่นครับ
แต่ว่านี่มามาเอง
เพิ่นไปได้เมียอยู่ฝั่งบ้านผมครับเสียนบ อยู่กันนวลอ่าครับตอนนี้ก็ ตัดกิ่งไม้ครับเดี๋ยวผมจะพาลงไปดูนะ ต้องเคลียร์พื้นที่ครับเคลียร์ทางให้ เจ้าสมพงษ์ก่อนครับ อ่า ต้องให้เจ้าหน้าที่กรมทางมาเคลียร์ทางให้เจ้าสมพงษ์ฮะ เอาอันนี้คือเจ้าหน้าที่กรมทางนะครับมาเคลียร์ทาง <laughs> เฮ้ย ตัดตัดไปอย่าเกาดิวะ มันเหมือนเลยอ่ะ <laughs> เหมือนลิงวะ <laughs> หลังมดแดงครับเอ้ย ต้อมเอากระตาบ่ ไปเขย่าไหม เอาไข่มดแดงไปก้อย
กัดกันโซ่เลยครับ
<laughs> เอาใส่รถไปก้อนยังเอาไปทิมใส่ให้นะ
เออมึงจะขัดไร
เออมึงบ่รู้จักกูเก็บบ่ติ นี่ครับ เอาหมอความเสียทางให้เจ้าสมพงษ์ครับ มามามา
เราประแดงไปก้อยนะครับ
ไข่มดแดงไข่มดแดง ไปไป ไม่งั้นมดขึ้นรถมัน โอ้ นะฮะ สมพงษ์สมพงษ์ พงษ์ระวังเด้อ เบาจานชัวเบาหักหักซ้ายหน่อยจานชัว ไปซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ไปไป เรียบร้อยเนี่ย แลบลิ้นกินมดครับ <laughs> โอ้ อุ้ยล้มหัวกุดล้มหัวกุดพี่น้อง ครับล้มหัวกุดล้มหัวกุด อ่า
ยัง
อันนี้เราก็จะอยู่คู่กันเลยครับกับทีมงาน
ยังยังไม่หยุดกัดอีก
อ่า จากบ้านอุโรครับ นี่ฮะต้อมหอความไม่มีแล้วบนหลัง
แตกแตกไหมครับแตก
แต่ครับผม
แตกไอ้เดฟินไม่จ่ายเลยครับ
อืมอ่ะตอนนี้เราก็มาถึงหน้างานแล้วครับ นี่ครับผม หน้างานของเราครับ เดี๋ยวจะหลอดน้ำมันลงให้กับทีมนี้ก่อน <laughs> ก็มาถึง มาถึงที่เทเรียบร้อยครับผม นี่ครับ ก็
ที่คุณ
โอ้ยพูดผิดครับโอ้ตายแล้วมาถึงที่ขุดครับ เออ
ยังไม่เลิกถ่ายคลิปอีก
เออ
ยังอีก
ก็เราก็จะเส้นเจ้าที่เจ้าทางก่อนครับ อาศัยเส้นรวมเลยครับสองคัน
รวมเลยรวมเลย
เส้นรวมนะบอกเจ้าที่เจ้าทางนะครับลูกหลาน ขอขมานะครับเหยียบย่ำแผ่นดิน แม่ธรณีก็ ดูแลลูกหลานครับผม ขอให้ลูกหลานทำงานปลอดภัยราบรื่นนะครับอุปสรรคอันตรายทั้งหลายทั้งปวงก็อย่าได้มี ว่ากล่าว แจ้งไปถึงแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางเนาะ นี่นะครับ ถือว่าพูดพูดรวมๆไปเลยเนาะพี่เนาะ
ขออนุญาตนะครับเส้นเสร็จยังครับผมต้องการไอ้ขวด ครับผม
<laughs> ก็นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะ ว่าเจ้าที่เจ้าทางครับ ขอโทษ แม่ธรณีขอโทษ เจ้าที่เจ้าทางที่เรามา ทำมาหากินเนาะก็ขอให้ราบรื่นครับ อันตรายทั้งหลายก็อย่าได้มาก้ำกลายนะครับ รถลาก็ขอให้ทำงานราบรื่นนะครับอย่าให้มีอุปสรรคครับผม นี่ครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับความเชื่อของคนท้องถิ่น
ตายายแล้วก็เซ็นลูกหลานทีนี้
ครับทีนี้ก็ตายายแล้วลูกหลานก็ขอต่อเด้อตายายเด้อครับผม
ลูกหลานก็
วันนี้ก็ไม่ได้ทำงานครับวันนี้ก็ เดี๋ยว ฝั่ง ฝั่งบ้านจะรวยก็จะไปเอารถรถดำครับ
ที่บ้านจะนี่ชนะ
อืม อืม นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับผม อ่าค่อยมาติดตามใหม่คลิปหน้าครับ